ถอดกล่องเก็บเสียงออกมาแล้วนะครับ เราจะแยกตัว Air Intake Valve นะครับ ออกมาจากคาร์บูเรเตอร์ เราก็จะมา ดูเรื่องการเปลี่ยนแผ่นไดอะแฟรมนะครับ ของเครื่องพ่นหมอกควันยี่ห้อ SWINGFOG รุ่น เอส เอ็น ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะถอดของเก่าออกมาก่อนนะครับ ถ้าตัวเครื่องมีกล่องเก็บเสียงให้ถอดกล่องเก็บเสียงออกก่อนนะครับ บางรุ่นก็จะไม่มีรุ่นใหม่ๆจะไม่มีกล่องเก็บเสียงให้แล้วนะครับ ครับถอดกล่องเก็บเสียงออกมา ถอดกล่องเก็บเสียงออกมาแล้วนะครับ เราจะแยกตัว Air Intake Valve นะครับ ออกมาจากคาร์บูเรเตอร์ เราก็ จะถอดแผ่นรองไดอะแฟรมออกมานะครับ เราก็จะเปลี่ยน แผ่นไดอะแฟรมตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ใส่ Air Intake กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ